ลูอี้
จูจินมีความฝันหนึ่ง นางอยากปักผ้าที่งามที่สุดกับหลี่เย่เหอ แต่ความหวังงดงาม ก็ถูกทำลายชั่วพริบตา บ้านหลี่เย่เหอถูกฆ่ายกครัวมีเพียงนางที่หนีรอด ต่อมาเกิดเรื่องประหลาดขึ้นไม่ขาดคนทำพิธีต่างถิ่นกล่าวว่านางเป็นตัวอัปมงคลมีเพียงใช้นางถึงปิดประตูยมโลกได้ ทุกคนเชื่อตามนั้นและจับนางเพื่อสังเวยทั้งเป็น จูจิน ทนเห็นเพื่อนตายอย่างอนาถไม่ได้จึงเสียสละตัวเอง หลี่เย่เหอเพื่อนรักอยากทำให้ฝันนั้นเป็นจริง หลี่เย่เหอคนนั้นก็คือเจ้า ตัวอัปมงคลที่ถูกป้ายสีดำบนชื่อในบันทึกสกุล เทาเจียเย่
เจ้ารู้ได้อย่างไร
อย่าใจร้อน ฟังข้าเล่าเรื่องให้จบ ต่อมาเจ้าหลบที่หลุมศพสกุลพอเรื่องผ่านไปจึงหาทางออกทะเลทว่า เจ้ารู้จุดประสงค์ที่แท้จริงของเจ้าสำนักที่แท้เขาละโมบในทรัพย์สินตระกูลเจ้า การสังเวยเจ้าเป็นแค่ฉากบังหน้า เขาหลอกคนทั้งหมู่บ้านมาฆ่าเจ้าเพื่อครอบครองทรัพย์สมบัติเอาไว้คนเดียวพอเจ้าสำนักรู้ว่าเขาฆ่าผิดคน จึงเอาศพไปซ่อนในหลุมที่เจ้าซ่อนตัวแล้วขนย้ายสมบัติ
ถูกต้อง
และเพราะเหตุนี้เจ้าจึงหนีรอดภัยพิบัติน้ำภูเขาหลาก และผู้ที่รอดตายจากเกาะประตูผีก็ไปจากที่นี่นั่นก็คือแม่หมอจางเหมยและพี่ชายจางม่อรวมถึงหญิงเสียสติหลินจือหัวยังมีหมอเหอเย่เหอก็ทยอยกลับสู่เมืองเฟิงตูพอเจ้ารู้เรื่องนี้ ก็มาที่เมืองเฟิงตู และเริ่มแผนการแก้แค้นฆ่าคนต่อเนื่องนี้ขึ้น เจ้าโกหกว่าเป็นจูจินที่หายสาบสูญ ตอนนั้น ในห้องมีไฟสลัวเขาไม่เห็นใบหน้าที่แท้จริงของเจ้าจางเหมยบอกเจ้าว่านางเสียใจในการกระทำที่โง่เขลา ทุกคนรู้ว่าพวกเขาถูกเจ้าสำนักหลอกเข้าแล้ว เกาะประตูผีไม่อาจหนีพ้นชะตาหายนะ นางอยากไถ่บาป ดังนั้นเชื่อฟังคำพูดเจ้าใช้ผงหลินจุดไฟและให้แม่หมอกล่าวคำน่ากลัวจนทุกคนหวาดกลัวในพิธีเซ่นไหว้ทุกคนหวาดผวา และนี่ เป็นเพียงการแก้แค้นขั้นแรก ของเจ้าเท่านั้นจุดประสงค์ของเจ้าก็เพื่อหลอกใช้ความหวาดกลัวต่อผู้ผีของชาวเมืองเฟิงตูยับยั้งทุกคนไม่ให้ตรวจสอบเรื่องนี้ สำหรับหมอเหอถูกเจ้ากรอกยาให้ตายปลอมก่อนหน้าวันหนึ่ง ในคืนนั้น ตอนข้าและจิ้วเหย่ไปสืบสำนักหมอผีซื่อเย็นกับนักบวชเต๋า เจ้าไปโรงหมอ ปลอมเป็นหญิงสาวที่มีความตกฝากหยิน หมอเหอพาเจ้าไปที่ห้องลับถูกเจ้าตีสลบกรอกยาตายปลอม เจ้าใช้วิธีนี้ทำให้เราเข้าใจผิด และตลอดเวลานั้นเจ้าอยู่กับพวกเรา เพื่อสร้างหลักฐานว่าเจ้าไม่อยู่ในที่เกิดเหตุอย่างครบถ้วน ต่อมาจิวเยชันสูตรกระดูก ถึงรู้ว่าเวลาตายที่แท้จริงของเขาคือคืนที่สอง ในกระดูกยังมีเศษซากของยาตายปลอม เป็นการยืนยัน ถึงสมมติฐานของข้าซึ่งนั่นก็คือผู้กินยาตายปลอมอุณหภูมิในร่างกายจะลดลงช้ากว่าคนตายจริงๆ ดังนั้น ข้าไปที่โรงหมออีกครั้งเพื่อถามลูกศิษย์หมอเหอ
คืนวันนั้นยามดึกมีแม่นางผู้หนึ่งมาหาวันนั้นในร้านไม่ยุ่งและไม่มีคนอาจารย์จึงให้ข้ากลับไปก่อนวันที่สองที่ว่าอาจารย์ตายนางก็อยู่ในที่เกิดเหตุ
เพื่อตบตาคนเจ้าปล่อยงูพิษในห้องข้าให้คนอื่นคิดว่าฆาตกรจะฆ่าข้า จิวเหย่มีวิชาแพทย์สูงส่งนางวินิจฉัยว่าพิษนี้ไม่มีทางทำให้เจ้าตายแต่เจ้าก็ตาย เพราะในคืนนั้นเจ้ากินยาตายปลอมให้คนอื่นคิดว่าเจ้าถูกวางยาพิษตาย และชาวเมืองต่างพากันหวาดผวา และจะต้องผ่านไปถึง49วันจึงเคลื่อนย้ายโลงศพได้ ในช่วงเวลานั้น เจ้าออกมาจากโลงศพหมายจะฆ่าคนต่อ และพอหรูอี้กลับมาแล้วนางร้องเพลงหนึ่งโดยไม่ได้ตั้งใจหรูอี้ เจ้ารู้จักเพลงนี้มาจากไหน
ถ้าข้าบอกไปแล้วท่านอย่าเสียใจนะเจ้าค่ะ คืนนั้นที่ข้ากำลังแปะยัน น้องเจียเย่ร้องเพลงนี้เจ้าค่ะ
นี่เป็น เพลงสงบใจในพิธีเซ่นไหว้โบราณ ทำให้เลือดของตัวอัปมงคล สาดไปยังประตูของยมโลก แล้วใช้เพลงนี้ผนึกไว้ดวงวิญญาณจากไปอย่างสงบ ประตูยมโลก ก็จะปิดตลอดกาล
ผู้รู้จักเพลงสงบใจโบราณนี้มีเพียงไม่กี่คนข้ายิ่งเชื่อมั่นว่าเจ้า ก็เป็นคนจากเกาะประตูผี
เจ้าหลอกใช้เรื่องจูจิน หลอกล่อหญิงเสียสติไปฆ่าที่หน้าผา
นี่ ตรงนั้น ลูกแม่ ลูกแม่
ที่ท่านแม่จูจินเสียสติ เพราะตอนนั้นนางและชาวบ้านถูกบังคับให้ฆ่าหลี่เย่เหอ
ไหน
แต่กลับพบว่าผู้ตายเป็นบุตรสาวของตัวเอง และเพราะเหตุนี้เอง หญิงเสียสติถึงใช้คาถาสาปแช่งคนในตอนนั้น
เจ้า
เมื่อครู่ข้าพบศพของเด็กผู้หญิงในหลุมศพของสกุลเจ้า ที่แขนเสื้อด้านในมีผ้าปักลายดอกมู่จินอยู่ และหญิงเสียสติหลินจือฮวาก็ปักผ้าให้บุตรสาวของตนทุกวัน ลวดลายของผ้าปักของทั้งสองคนแทบจะเหมือนกัน
ในเมื่อข้าหนีไปไม่รอด ตอนนี้ข้าก็จะพานางสารเลวนี่ตายไปด้วยกัน จะได้ล้างความไม่เป็นธรรมให้อาจินได้
หยุดนะ จนป่านนี้เจ้ายังไม่รู้สึกผิดอีก ยังต้องฆ่าคนอีกเท่าไหร่เหอเสี่ยวเฟิงเป็นผู้บริสุทธิ์
นางเป็นผู้บริสุทธิ์เหรอ แล้วข้ากับอาจินล่ะ ไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์กันเหรอ พวกเราทำผิดอันใด อาจินเป็นเพียงนักปักผ้าที่ฝีมือดีและโดดเด่นมากกว่าข้า แต่ตอนนี้ <laughs> จะดูก่อนสิว่าข้าเป็นใคร หรูอี้
ลูอี้
ข้ารู้ว่าเจ้าต้องฆ่าเหอเซียวเฟิง จึงให้หรูอี้ปลอมตัวเป็นนาง ช้าก่อน เถา หมายถึงความสุข เจียคืองดงาม เจียเหยคือเวลามงคล นี่เป็นความหวังที่อาจารย์มีให้เจ้า ท่านอยากให้เจ้าลืมอดีตให้สิ้น เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีงาม